เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศดี ทำเลดี ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เป็นสไตล์บ้านสวนขายเพียง 850,000 บาทเท่านั้นเอง อยู่ในแหล่งชุมชนครับ ติดถนนคอนกรีต แต่ไม่แออัดนะครับ พื้นที่กว้างขวางถึง 292 ตารางวาเลยครับ ตัวบ้านยังสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีพื้นที่เหลือๆให้ปลูกต้นไม้ผลไม้พืชผัก ตัวบ้านขนาด 3 ห้องนอน มี 3 ห้องนอนครับ 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว การเดินทางสะดวกนะครับ รถสวนกันได้สบาย ถนนคอนกรีตไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อ น้ำไฟสะดวกครับ มีพื้นที่เหลือเยอะเลยครับ ตามนี้เลย ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้อีกที่เกือบไร่ครับ 292 ตารางวา ก็เกือบ 3 งานครับ เกือบ 3 งาน ภายในตัวบ้านยังสภาพดีสะอาดราคาคุ้มๆนะครับ จากถนนใหญ่เข้ามาแค่ 100 เมตรเท่านั้นเอง ภายในบ้านสะอาดครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องซ่อมแซมอะไรนะครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ท่านใดสนใจมองหาที่หาบ้านอยู่โซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากโรงเรียน 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ร้านค้าประมาณสัก500 เมตรได้ครับ หาของกินง่าย สนใจติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ